วันนี้เรามาทำการดามเพลาลอยนะครับ เสื้อเพลาเส้นนี้เป็นเสื้อเพลางาน L นะครับ แขนยาว 30 ลูกค้าต้องการความแข็งแรงให้กับตัวเสื้อเพลาเราก็ทำการดามให้ครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับ รับรถเข้ามา 2 คัน คันแรกก็คือเสื้อเพลาแตกรั่วร้าวนะครับ เราทำการซ่อมให้ ส่วนเสื้อเพลาเส้นนี้ก็ทำการดามให้กับลูกค้านะครับ เสื้อเพลาที่แตกร้าวก็สามารถซ่อมได้นะครับ ถ้าลูกค้าไม่ได้เลือกที่จะเปลี่ยนใหม่ เราก็ซ่อมให้ครับ ตัดแผ่นเหล็กดามนะครับ แล้วก็ซ่อมให้ปะผุให้
แน่นอน อืม
บางครั้งก็มีรอยรั่วซึมจากเสื้อเพลาที่ร้าวมา เราก็สามารถซ่อมให้ได้นะครับ สำหรับอู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ รับเสริมแหนบรับติดตั้งเพลาลอย รับสร้างเพลาลอย งานรถกระบะทุกรุ่นครับ รับซ่อมเพลาลอยด้วยนะครับ เสื้อเพลามีปัญหาก็ปรึกษาเราได้นะครับสำหรับเสื้อเพลาลอย ตอนนี้ก็เดินดุมๆครับเดินไปไม่รู้ทำอะไร เดินมาดูเพลาครับ <laughs> เพลางานสร้างนะครับอันนี้ก็เป็นเพลางานสร้าง นี่ก็คือการดัดเพลาข้างครับเพลาข้างก็มีโอกาสคดได้ เราก็สามารถดัดให้ได้นะครับ สำหรับเสื้อเพลาที่ไม่เที่ยงตรง เสื้อเพลาคดก็สามารถดัดให้ได้นะครับ บ่าลูกปืนไม่เที่ยงตรงนะครับ เวลาที่ใส่ไปกับรถเราแล้วใช้งานหนักๆแล้วลูกปืนจะแตกบ่อยนะครับ ทำให้กินยางได้เราก็สามารถดัดให้ได้ครับ ดัดให้เที่ยงตรง
เสื้ออ่อนไหวง่าย
สำหรับงานเพลาลอยนะครับ งานซ่อมงานประกอบหรืองานสร้างใหม่ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะติดตั้งเพลาลอย ก็ทักทายมาได้ที่อู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ พิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ เสริมแหนบติดตั้งเพลาลอยได้หมดเลยครับ
คดก็เดี๋ยวผมดัดให้
เสื้อเพลาเส้นนี้ก็จะเป็นเสื้อเพลาที่ร้าวมานะครับ มีรอยน้ำมันซึมตามตะเข็บรอยเชื่อมเก่านะครับ ส่วนใหญ่นะครับที่เราเห็น ก็คือเกิดมาจากแหนบแข็ง ใช้งานหนักจนเกินไปแหนบแข็งมากแข็งจัดนะฮะแหนบ10ล้อแหนบเชื่อมช่วงเด้งของแหนบชุดบนชุดล่างไม่มีเลยอย่างเงี้ยฮะ ก็ทำให้เสื้อเพลาแตกรั่วร้าวได้นะครับ เพราะว่าเพลาเขาได้รับการกระทบกระเทือนเยอะ ดังนั้นเวลาเราเซตแหนบก็พยายามเซตให้มันมีระยะในการยืดหยุ่นสักหน่อยหนึ่งก็จะดีนะครับทำให้เพลาของเรานั้นมันจะอยู่ได้นานนะครับแหนบเป็นแหนบ10ล้อแบบนี้นะครับแหนบชุดบนแค่3แผ่นนอนลงมาสู่แหนบกระดานข้างล่าง เวลาวิ่งตัวเปล่านี่ถ้าเกิดว่ากระแทกหลุมทีนี่ตูดแทบลอยเลยครับ ถ้าจะเป็นช่วงล่างแบบนี้นะครับ ผมแนะนำนะติดถุงลมช่วยนะครับ จะดีกว่าเวลาวิ่งรถเบาเนี่ยเราก็ใช้ถุงลมดันให้แหนบห่างกันนิดนึง เพลาเราจะไม่ได้รับการกระทบกระเทือนมากเพลาเราก็จะอยู่ได้นาน อาการที่เพลาแตกรั่วร้าวเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเรื่องแหนบเนี่ยนะครับสำคัญเหมือนกันนะครับ คันนี้มาก็รั่วซึมหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวเราซ่อมให้ใหม่นะครับ ดูแลให้ใหม่ถอดมาซ่อมเรียบร้อยนะฮะ ซ่อมให้ดีแล้วก็ใส่ประกอบเข้าไปใหม่พร้อมใช้งานนะครับ เสื้อเพลาเส้นนี้เราดัดแล้วนะครับ ก็เราลองเช็คดิ่งแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะดัดให้อีกรอบหนึ่งเพราะว่า เราดามปะผุให้เรียบร้อย มีรอยนั่งเพลาเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยครับก็ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราซ่อมให้ครับ